รถเข้ามาอีกคันของทางร้านนะครับ สาย Honda Classic ต้องจัดบอกได้เลย Honda ซี บี หนึ่งพัน US Spec นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบห้า กับเลขไมล์ เจ็ดพันแปดร้อย กิโลเท่านั้น มีกระเป๋าข้างพร้อมแร็คตรงรุ่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้แนะนำมากๆ โคตรใหม่ ยางหน้าหลังยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับ เบิกใหม่นะครับ ยังไม่เคยลงถนนเลยนะครับ ใหม่กริบ เสียงหวานๆสี่สูบเรียง มาดูเลขไมล์กัน นี่ เลขไมล์ เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด กิโลนะครับ มาดูกันนะครับ สีดำถังสีดำคลิปแดงนะครับ ชิปแดงเทาโคตรหล่อ แล้วก็บังโคลนหน้านะครับ เงาเงาโครเมียม มีตัว balance โช้คมาให้เรียบร้อย ยางนะครับ ทีเด็ดเลย ขนมีครบทุกเส้น เบิกใหม่กริบยังไม่เคยได้ใช้งาน ใหม่จริงๆ crash bar ซ้ายขวานะครับ ตรงรุ่น กระเป๋า Rhinowalk มีมาให้ด้วยเท่ๆนะครับ พร้อม rack ตรงรุ่น บังโคลนหลังนะครับ โครเมียมใหม่ๆกริบกริบดูดอกยางกันครับ ใหม่ นี่ ยังไม่เคยได้ใช้งานนะครับหนึบหนึบเหนียวเหนียวใหม่ทุกจุดมาฟังกันว่าคันนี้เราจะเปิดกันเท่าไหร่นะครับ คันนี้เราขาย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ โคตรจะเร้าใจพร้อมขับขี่เติมน้ำมันขับขี่ได้เลย ยางหน้าหลังใหม่กริบๆแบบนี้ไม่ควรพลาด ใครต้องการซื้อขายและเทิร์นเหมือนเดิม ส่งรูปรายละเอียดที่บอกมาหาแชมป์ได้เลย เดี๋ยวจัดการดูแลให้นะครับ สวัสดีครับ